เรียนข้าวกินกองฟา
เอกก็เริ่มใหม่ได้ไหม
ง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง มองเห็นบัวสุพราง บ้านอยู่ริมบึงดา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 ดีดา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 ดีดาดา ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนางเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเราจึงมีคุณค่า ตั้งแต่เสียเธอไป ว่าฉันมันคนโง่เหนือใครๆมีรักแท้อยู่ดูแลไม่ได้เพิ่งรู้ค่ามันก็สายเกินไป ปวดแล้วคิดอยากย้อนเรื่องราวแค่ไหน ได้แต่ฝันปวดร้าวคิดอยากย้อนเรื่องราวแค่ไหน ได้แต่ฝัน เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมแต่ใจชอบเธออยู่ไม่เบา มอบให้เธอคนเดียวหากไม่เขียวแต่สำคัญเพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ต่อได้แต่มองมองบนหน้าเธอ เรื่อยเปื่อยเหนื่อยก็ยอมก็ใจชอบเธออยู่ไม่เบา ชื่อนี้โดละเอ มาอื อังอังอัง โตเตโมดาชื่อนี้โดละเอ มาอื อังอังอัง โตเตโมดาชื่อนี้โดละเอ มาอื โอ้กลับมาได้หรือเปล่า ปั๊บปาดาดา กลับมาหาฉันที่ได้ไหม คนดีหากหัวใจของเธอไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉันอีกจะได้ไหมได้ โปรดอย่าทิ้งรักไปเล สองรักฉันรับไม่ไหวเธอมีหนึ่งใจให้ไปต้องสองรักทั้งเขาและฉันฝันไปหรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหมลืมตาตื่นมาสักทีสักสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีก็เอาสักทาง ลงคือพรหมลิขิต ใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้นตกลงให้เรารักกันใช่ไหม นั้นขอได้หรือไม่โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกัน เดินนานจึงจนวันตาย โอ้ โอ้ มองบนฟ้า ไกล จงมองด้วยความสงสัยว่าใครกันนะ ใคร ที่พาให้เธอเดินลงทางมาเจอกับฉัน คนมีอีกเป็นล้านคนจึงไร้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้ แต่ถามตัวเองซ้ำๆว้าวตกลงคือพรหมลิขิต ใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้นตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นก็ได้หรือไม่ เพราะจะทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันเนิ่นนานจึงจนวัน ตายอ๋อ ผมขอได้ไหม ลิขิตใช่ไหม ที่เขียนไม่เป็นอย่างนั้นตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นก็ได้หรือไม่ ทำให้เรา พอละ รักกัน เนิ่นนานถึงจน วัน ตาย โอ้ 心からあのあなたなみして心がにあなた赤いくれるあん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 どてもだししにドラエマンノラエマンノラエマンドラエマンドラエマンドラエอยู่ไปทางไหน ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิต ลำพังนานไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตายสงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะได้เฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดี ความที่เขาไว้ใจกับต้องตายกับต้องตายได้ด้วยพิษงูกับต้องตายได้ด้วยพิษงู กับต้องตายได้แม้จะผ่านเนิ่นนานเท่าไร และทุกฉากทุกตอนนั้นคอยตอกย้ำสิ่งที่ฉันเป็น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 ตั้งแต่เสียพวกเราไป ฉันโอ้ตะคริวกิน
<laughs> สกิลกิน
ตะคริว
พี่ปั๊บ
ปิ้งยูชูมัดโซมัดเวมัดไรนะไม่รู้ว่าเจอเธอเมื่อไรถึงยาวชิวชิวรู้ไหมรู้ไหมเลยใจฉันชักชิวว่าโอ้เลิฟเธอมากเกินมากไปมาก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 มายถึงโดนยูโซแต่กูดบาย I hate don't lie อยากจะน้ำตาออกมาอาย I hate don't lie อยากจะน้ำตาออกมาอายว้าว
อ่ะ
เอาให้ได้ feel นะให้ได้ feel ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวาดไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่
ว้าว
เธอกินผู้ชายเป็นอาหา
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลย
ร เราอันตรธานไปในยามราตร
โอ้โหหน้าตาได้มาก
ี ข้า คือยมมาทูต
คิวเหมือนตูด
มารับตัวเธอว้าวไปไป
ใครไปไปไล่ใคร
ไปไป ไปลงนรกซะเธอทีชิคิริชิริชิชิริชิคิริอาอิชิเตรุ ชิคิรุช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 ิคิริอิคิวซังก็ฉันรู้ว่าฉันทานเขาไม่ได้ก็ฉันรู้ว่าใจเธอมีแต่เขา แต่ฉันขอ ขอแค่ซับน้ำตาเธอเบาๆในฐานะคนรักเก่าที่คุ้นเคย แต่ฉันขอ ขอแค่ซับน้ำตา เธอเบาๆในฐานะคนรักเก่าที่คุ้นเคย แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอเล กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักรูปปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่นะอะไร มิใช่ใดนะ เพราะค่าน้ำนม
เอาบัวลอยบัวลอย
ควรคิดพี่นิดให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไร ผสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
เอาบัวลอย
ค่านะครับ
บัวลอย บัวลอย
ร้อนพี่ร้อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาบัวลอย
มันร้อนพี่ร้อน อะ
บัวลอย
อ่ะบัวลอยบัวลอยบัวลอยนั่นยังหมายถึงข่าวตายบัวลอยบัวลอยบัวลอยนั่นยังหมายถึงข่าวตายอ๋อจำเนื้อไม่ได้ร้อนจำเนื้อไม่ได้แล้วร้อน